ให้เวลานิดนึง เดี๋ยวจะร้องไห้แล้ว เปาเอ้ย
เปล่า
อั่งเปาเอ้ย อันไหนวะ อั่งเปาเอ้ย เปา เปาอยู่ไหนวะ เปาอยู่ไหนวะ
เออ
เปาอยู่นี่เองเหรอ
โอ้
อยู่ไหนวะ
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
อั่งเปาอยู่ไหนวะ อั่งเปาอยู่กับแม่เปล่าวะ อั่งเปาอยู่กับแม่เปล่า ว้ายไม่น่าปลุกเลย เอ้ยอั่งเปา อั่งเปาเอ้ย โอ้ย โอ้ คุยคุยกับใครไม่รู้
อืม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 
คุยกับใครไม่รู้อะไม่เห็นขี้อะลูก ขี้แตกยัง
อืมอืม
ขี้แตกยัง หนูจะขี้ยังลูก ขี้ยังลูกโอ้ยจะอึก โอ้ย โอ้ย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  อันนั้นนั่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 น นั่นน่ะ ไอ้แสบมาแล้วไอ้แสบมันมาแล้ว ไอ้แสบมันมาแล้ว ตบกระโหลกร้าวเลยเนาะ ไอ้แสบมาแล้วตบกระโหลกร้าวเลย คนเก่งของแม่เตะมันเลยนะลูกหืม เตะมันเลยนะลูกเตะมันเตะมันเลยนะ เอ้ย อันแน่อันแน่โอ้ คุยอะเหรอ โอ้อยากจะเล่นมากเลยลูกโอ้อย่าเพิ่งร้องนะลูก
อืม
อืมไง เปาเอ้ยเปา เปาเอ้ยอันนั้นนั่นนั่น อั่งเปาเอ้ย ไอ้อั่งเปา อั่งเปาลูกแม่เปล่าวะ เอ๊ะอั่งเปาลูกแม่เปล่า ลูกแม่ป่ะเนี่ยฮะ ไอ้ลูกแม่ไอ้ลูกแม่นะไอ้ลูกแม่นะ ไอ้อั่งเปาลูกแม่นะ เฮ้ย เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวดูนมเย็นนะ
ให้ดูดนม
อ้าวได้เวลาชก
อ่าบ๊ายบาย